นี่ว่าแกว่าบริษัทนี้เขาจะรับคนเยอะหรือเปล่า
ฉันก็ไม่รู้หรอกแก แต่ฉันว่านะพวกที่มาสมัครคงสู้พวกเราสองคนไม่ได้หรอก
อุ๊ยพูดโดนใจฉันนะวะ
เออ ว่าแต่เอกสารที่ฉันฝากแกไว้อะเรียบร้อยดีใช่ไหม
เรียบร้อยสิฉันเตรียมไว้ให้หมดแล้ว
แน่ใจนะไหนลองเช็คดูสิ
อ่ะอ่ะอ่ะ
โอ้ยแกพกอะไรเยอะแยะเนี่ยรกชะมัด
ก็ของใช้จำเป็นทั้งนั้นแหละ นี่ไงนี่ไงเห็นไหมล่ะ
เฮ้ย โจรนี่หว่า
เฮ้ยหยุดนะเอาของคืนมาด้วย
อะไรเนี่ยมันขโมย
มึงขึ้นมาเดี๋ยวนี้เลยหัวขโมย
อะไรเนี่ย
เอาไปคืนเขาไอ้หัวขโมย
อะไรของแกเนี่ยโอ้ยปล่อยฉันนะเว้ยคนจรจัดแกมายุ่งอะไรเนี่ยโอ้ย
โจรทำไงดีทำไงดี โทรศัพท์โทรศัพท์เปิดกล้อง มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะช่วยด้วยค่ะโจรวิ่งราวค่ะเฮ้ยโจรเหรอ
รีบไปดูเถอะ
อะไรวะเนี่ย
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยค่ะมีโจรขโมยของ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ยถ่ายอะไรของแกเนี่ยหยุดเลยนะ
โจรค่ะรปภ มาจับโจรค่ะ ไหนโจรไหนโจรอยู่ไหน
เออคือ
ไอ้นั่นมันโทรศัพท์แกนี่
เฮ้ยจริงด้วยไอ้ขอทานแกกล้าขโมยโทรศัพท์ฉันเหรอ เอามานี่นะ
เออคือผมไม่ได้ นี่คุณตบผมทำไมอ่ะผมไม่ได้ขโมยซะหน่อยผมช่วยคุณต่างหาก
ช่วยเหรอถ้าฉันเชื่อแกนะฉันก็ออกลูกเป็นควายแล้ว
ใช่หลักฐานคามือแบบนี้ยังกล้าปฏิเสธอีกไอ้ขอทานขี้ขโมย
นี่คุณฟังผมอธิบายก่อนสิ
แกจะอธิบายอะไรอีก ดูจากการแต่งตัวแกแล้วคงไม่มีพ่อแม่คอยสั่งสอนสินะถึงได้มาเป็นโจรแบบนี้
โธ่ไอ้คนจรจัดมันจะไม่มีพ่อมีแม่ได้ยังไง ถ้ามีมันคงไม่มานอนอยู่ข้างถนนแบบนี้หรอก
อืมก็จริงของแก
คุณทำไมต้องดูถูกกันแบบนี้ด้วย ถึงผมจะเป็นคนจรจัดแต่ผมก็ไม่เคยคิดที่จะขโมยของใครนะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยดูมันพูดสิไอ้ไม่เคยคิดที่จะขโมยของของใครแหวะพูดมาได้
คนอย่างแกอ่ะพูดไปก็ไรประโยชน์ฉันไม่เชื่อคำพูดแกหรอก
ผมไม่น่าช่วยคุณเลย
แกจะไปไหน มากราบขอโทษฉันเดี๋ยวนี้
กราบเลยเหรอ มันจะเกินไปไหมคุณ ผมไม่กราบ
แกทำผิดแล้วยังไม่ยอมรับผิดอีกเหรอหืม กราบเพื่อนฉันเดี๋ยวนี้
ไม่
กราบ
ผมไม่กราบ
ฉันบอกให้กราบ
ไม่
ถ้าแกไม่กราบฉันจะแจ้งตำรวจแกได้ติดคุกแน่ เอาไงแกจะกราบฉันไหม
นั่งลง
ถ้าผมกราบ ทุกอย่างจะจบใช่ไหม งั้นผมกราบก็ได้
โจรบ้าเอ้ยวิ่งเร็วชะมัด
เร็วๆเหอะไม่ต้องพูดมาก
เดี๋ยวก่อน นี่พวกคุณทำอะไรของคุณเนี่ย
ก็มันขโมยของของฉันก็เลยต้องกราบขอโทษฉันไง
แล้วเธอมายุ่งอะไรด้วยเนี่ย
พวกคุณกำลังเข้าใจผิดนะคะเขาไม่ใช่ขโมยแต่เขาเอาของมาคืนให้พวกคุณต่างหาก
แล้วฉันจะเชื่อเธอได้ยังไงหรือว่าพวกเธอทำเป็นขบวนการ
ถ้าคุณไม่เชื่อฉันมีหลักฐานค่ะฉันถ่ายคลิปเอาไว้แล้ว เฮ้ย แบตมันหมดเลยตอนนี้เนี่ย เออคือ
ไหนล่ะหลักฐานเปิดสิ
คิดไม่ผิดจริงๆรวมหัวกันมาขโมยของแน่ๆ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะแบตโทรศัพท์ฉันหมดจริงๆ
ไอ้ฉันว่าเราไปกันเถอะอย่ามาเสียเวลาฟังเสียงหมาเห่าหมาหอนเลย
ป่ะวา อย่าให้ฉันเจอพวกแกอีกรอบนะฉันเอาพวกแกเข้าคุกแน่
ขอบคุณนะครับที่ช่วยผม
ไม่ต้องไหว้หรอกค่ะคุณไม่ได้ทำอะไรผิดสักหน่อย
คนสมัยนี้ทำไมชอบดูถูกคนอื่นก็ไม่รู้
ไม่ใช่ทุกคนหรอกค่ะแค่บางคนเท่านั้นแหละ เฮ้ยสายแล้วเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะคะ
ครับ
เดี๋ยวพวกคุณขึ้นไปนั่งรอที่ห้องประชุมได้เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมเตรียมเอกสารกับเรซูเม่ให้พร้อมจะได้ไม่เสียเวลา
ค่ะ
ครับ
อ้าวคุณออม ขอโทษนะคะที่มาช้า พอดีว่ามีเรื่องนิดหน่อยค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ ถึงคิวสัมภาษณ์พอดี เดี๋ยวขึ้นไปรอข้างบนได้เลยนะคะ
ค่ะ เออคุณออมคะ พอดีแบตโทรศัพท์หนูหมด คุณออมพอมีสายชาร์จไหมคะ
อ๋อ มีค่ะ เดี๋ยวออมเอาไปชาร์จให้นะคะ คุณขึ้นไปรอสัมภาษณ์ได้เลยค่ะ
ค่ะ ขอบคุณมากนะคะคุณออม
ค่ะ
ฉันไม่คิดเลยนะว่าสิบแปดมงกุฎอย่างแกจะมาสมัครงานที่นี่ด้วย ถ้าฉันรู้แต่แรกฉันแจ้งตำรวจจับแกไปแล้ว <laughs> ทำเป็นไม่พูด
ว้าสวยแล้วฉันลืมเอาเรซูเม่ของเราสองคนมา
อะไรนะแกลืมเอาเรซูเม่มาแกลืมได้ยังไงเนี่ยแล้วแกได้เก็บไฟล์ไว้ที่ไหนบ้างหรือเปล่า
ไม่เลย
โอ้ยไอ้
ว้าฉันขอโทษ
คุณไอซ์กับคุณวาได้เวลาสัมภาษณ์แล้วค่ะ
ทำไงดีอะวะ
ทำไงได้เรารีบไปแล้วสิ
ผลการสัมภาษณ์ของทุกท่านออกแล้วนะคะ คุณไอซ์กับคุณวา ยังไม่ผ่านการสัมภาษณ์ค่ะ เพราะคุณทั้งคู่ไม่มีเรซูเม่ และประสบการณ์ยังน้อย ไม่ผ่านคุณสมบัติของบริษัทแล้วค่ะ ส่วนคุณฟ้า ยินดีด้วยนะคะ คุณผ่านการสัมภาษณ์ค่ะ
จริงเหรอคะคุณออม หนูได้งานจริงๆเหรอคะ
ค่ะ
ขอบคุณมากนะคะ
เดี๋ยวรายละเอียดออมจะส่งเพิ่มเติมให้ทางอีเมลนะคะ
ค่ะคุณออม
ขอตัวก่อนนะคะ
สะใจแกแล้วใช่ไหมล่ะ เห็นหน้าจืดๆไม่คิดว่าจะร้ายขนาดนี้
คอยดูนะถ้าฉันมีโอกาสฉันจะเล่นงานแกกับคนจรจัดนั้นให้ได้เลย ไปกันเถอะวะเสียเวลาจริง
ฝากไว้ก่อนเถอะ
นี่มันวันซวยอะไรของฉันเนี่ย ตอนเช้าก็โดนขโมยของมาสมัครงานก็ดันลืมเรซูเม่อีก
ก็เพราะแกนั่นแหละ ฉันอุตส่าห์เตือนแล้วแท้
รู้แล้วนะแกไม่ต้องซ้ำเติมฉันมากก็ได้ หวังว่าวันนี้คงไม่มีเรื่องซวยอะไรอีกแล้วนะ
ๆเพราะแกคนเดียว
เอ้ย อะไรเนี่ยวะ จอนจอนจอน จอนจอนหยุดเดี๋ยวนี้นะไอ้จอนช่วยด้วยครับ จอนวิ่งราวกระเป๋าครับ ช่วยด้วย เฮ้ย นี่ ไอ้คนจรจัด แกเห็นโจรแล้วทำไมแกไม่จับโจรไว้
นั่นน่ะสิทำตัวไร้ประโยชน์จริงๆเลย ถ้าฉันไม่ได้กระเป๋าคืนนะ เป็นความผิดของแก
อะไรของพวกคุณเนี่ย ตอนผมช่วย ผมก็ผิด แต่พอผมไม่ช่วย ก็มาว่าผมอีก คนที่เคยช่วยไปแล้ว แต่กลับโดนดูถูก ครั้งต่อไป เขาก็ไม่อยากช่วยหรอกนะ
เออ คือ
ใช่ค่ะ
นี่เธออีกแล้วเหรอ ตัวซวยจริง
ฉันไม่ใช่ตัวซวยหรอกค่ะ คนที่ซวยน่าจะเป็นพวกคุณมากกว่า
ๆ นี่แก
อ๋อแล้วก็เรื่องหลักฐาน ตอนนี้แบตมือถือฉันเต็มแล้วนะคะ
หุยจริงด้วย
เอาไงดีแก ว่าเขาไว้ซะเยอะเลย
พวกเราต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่ว่าพวกคุณเป็นขโมย
ใช่ค่ะ ฉันก็ต้องขอโทษด้วยนะคะ ที่พูดใจแย่ใส่พวกคุณ
ไม่เป็นไรหรอกค่ะ พวกคุณคิดได้ก็ดีแล้ว แต่ต่อไปพวกคุณก็อย่ามองคนแค่ภายนอกนะคะ
ค่ะ พวกเราเข้าใจแล้วค่ะ
ครับ
ตอนนี้พวกคุณรีบไปแจ้งความเถอะค่ะ โจรน่าจะไปไกลแล้ว
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ไปเราไปกันเถอะ เฮ้ยฉันจะตามโจรทันไหมเนี่ย
ในกระเป๋าฉันมีกระเป๋าตังค์มีโทรศัพท์ฉันมีกลับบ้านได้ไหมเนี่ย
นี่แหละนะ ผลของการชอบดูถูกคนอื่น
กำไรในไตรมาสนี้ไม่ค่อยดีเลยอะ
พอจะมีที่อื่นให้กู้ได้อีกไหม
ไม่มี แค่นี้เราก็กู้ไปหลายที่แล้ว นี่ยังไม่รวม คุณบีมโทรมา แกรับสายสิ แล้วบอกว่าฉันไม่อยู่
ไม่เอาแกนั่นแหละรับ
ฮัลโหลค่ะ ค่ะค่ะ เดี๋ยวหยกจะรีบหามาคืนให้นะคะ ขอเวลาหยกอีกสักสองเดือนได้ไหมคะ เดือนเดือนเดียวก็ได้ค่ะ ค่ะค่ะ ไว้พวกเราจะรีบหามาใช้นะคะ ค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
แล้วทีนี้เราจะเอายังไงกันต่อ
ก็ต้องหาเงินมาใช้เขาแล้วสิ ถามได้
ถ้าวาขายสินค้าล็อตนี้ได้เมื่อไหร่ วาจะรีบคืนเงินให้เลยนะคะ ค่ะค่ะ วาต้องขอโทษอีกครั้งด้วยนะคะ ค่ะ สวัสดีค่ะ เฮ้ย แล้วแบบนี้บริษัทฉันจะรอดไหมเนี่ย ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ฮะ งานเลี้ยงรุ่นเหรอคะ
งานเลี้ยงรุ่นอะไรอ่ะ
อ๋อ เลี้ยงรุ่นมัธยมน่ะเหรอ
แล้ววันที่เท่าไหร่อ่ะ
อืม ถ้าเป็นวันศุกร์ก็พอได้อยู่นะ
อืม เอาสิ เนื้อทองมันก็อยู่กับฉันเนี่ย
จ้า งั้นไว้เจอกันที่งานนะ
อืม เค แค่นี้แหละ เจอกัน
งานเลี้ยงรุ่นเหรอ ไปคลายเครียดหน่อยก็แล้วกัน
โห งานเลี้ยงโอ่อ่ามากเลยอะโยก
นั่นสิ เพื่อนที่นัดเรามาต้องรวยมากแน่ๆเลยอ่ะ อย่างนี้ต้องจีบไว้ทำธุรกิจร่วมกันสักหน่อยแล้ว
โยกเนื้อทอง ฉันวาเองจำได้หรือเปล่า
อ๋อ เยวา
ใช่ ฉันเอง เป็นไง รอกันนานไหม
ก็สักพักอะ
เอานะเขาเป็นแม่งานให้เราทั้งที อย่าหงุดหงิดไปหน่อยเลย
แม่งาน เปล่านะ ฉันก็คิดว่าพวกเธอเป็นแม่งานซะอีก
ไม่ใช่พวกฉันนะ
แล้วถ้าไม่ใช่เธอ แล้วจะเป็นใครล่ะ
ทุกคนมาถึงกันแล้วเหรอ
ลูกหมู ไม่ได้เจอกันตั้งนาน เป็นยังไงบ้าง
ฉันสบายดีจ้ะ
อย่าบอกนะ ว่าเธอเป็นแม่งานนี้อ่ะ
ใช่ ฉันเป็นคนนัดพวกเธอมาเองแหละ
ฉันฟังไม่ผิดใช่ปะ อย่างแกเนี่ยนะ จะมีปัญญาเลี้ยงพวกฉันได้เหรอ
ฉันว่าเก็บเงินไปซื้อเสื้อผ้าใหม่ดีกว่ามั้ง
ฉันกลัวสายน่ะ เลยรีบหยิบมาใส่
รีบจนต้องหยิบผ้าคีริ้วมาใส่เลยเหรอ
ถ้าไม่มีเสื้อผ้าใส่สวยๆ ฉันบริจาคให้สักสองสามชุดไหม จะได้มีเสื้อผ้าดีๆมาใส่ออกงาน
ไม่เอาหนาพวกเธอ นานๆจะได้เจอกันที พูดจากันดีๆหน่อยสิ
ก็ได้ อยากจะเลี้ยงก็ให้เลี้ยง พวกฉันก็ไม่ได้เสียหายอะไรอยู่แล้ว
เป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้พวกเธอทำอะไรกันอยู่
ก็เรื่อยๆนะ ทำไมหรอ ถ้าบอกว่าพวกฉันรวย จะมายืมตังค์หรือไง
เปล่าน่ะ ฉันก็แค่อยากรู้เฉยๆ เผื่อใครลำบากจะได้ช่วยเหลือกัน
แหม ดูจากการแต่งตัวแล้วก็เห็นเห็นกันอยู่ ว่าใครที่ลำบาก
ฉันสบายดีจ้ะ ไม่ต้องเป็นห่วง
ฉันไม่ได้ห่วงเธอหรอกยะ กลัวแค่จะไม่มีตังค์จ่ายค่าข้าวเท่านั้นแหละ
ฉันก็ไม่อยากจะอวดหรอกนะ บริษัทฉันกับเนื้อทองอะโตเร็วมาก เดี๋ยวเดือนหน้าเนี่ยก็เปิดสาขาใหม่เพิ่มแล้ว
นี่หยกแกอย่าไปพูดอย่างนั้นสิ เดี๋ยวลูกหมูเขาก็น้อยใจหรอก
ฉันจะไปน้อยใจอะไร พวกเธอประสบความสำเร็จ ฉันก็ต้องยินดีสิ
เอาก็พวกฉันกลัวว่าเธอจะน้อยใจในวาสนาของตัวเองไง ดูจากการแต่งตัวสิ คงจะเป็นได้แค่พวกแรงงานหลักร้อยใช่ปะ
นั่นสิ น่าสงสารเนาะ มาสมัครเป็นแม่บ้านบริษัทพวกฉันไหมล่ะ เงินดีกว่างานที่เธอทำอยู่แน่นอน
ไม่เป็นไรหรอก ตอนนี้ฉันก็ไม่ได้ลำบากอะไร
หรอ ไม่บอกไม่รู้เลยนะเนี่ย
แล้วเธอละว่าทำงานเป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้ก็มีปัญหานิดหน่อยน่ะ
หรอ งั้นก็แสดงว่าจะเจ๊งแล้วอะดิ งั้นก็ส่งใบสมัครมาพร้อมกันเลยมา บริษัทฉันจะได้สะอาดสะอาด
ฉันว่าพวกเรามาทานอาหารกันดีกว่า เดี๋ยวอาหารจะเย็นหมด
ก็ได้ก็ได้ กำลังหิวอยู่พอดีเลยเนาะเนื้อทอง หืม ร้านนี้รสชาติดีเหมือนกันนะเนี่ย
จริงเหรอ งั้นฉันขอชิมบ้างสิ หืม อร่อยจริงๆด้วยอ่ะ
ลองชิมอันนี้สิลูกหมู
ขอบใจจ้ะ
อืม
อิ่มจัง ขอบใจที่เลี้ยงนะลูกหมู ถึงจะดูไม่มีปัญญาก็เถอะ
เป็นอะไรหรือเปล่าลูกหมู
เออคือ ฉันลืมเอากระเป๋าตังค์มาน่ะแล้วโทรศัพท์ก็แบตหมดด้วย พวกเธอพอจะช่วยฉันก่อนได้ไหม
ฮะนี่แกไม่มีตังค์เหรอ
ฉันว่าแล้วว่าแกต้องมามุกนี้ แหม แล้วทำมาเป็นหน้าใหญ่ใจกล้า สุดท้ายแล้วก็ไม่มีตังค์จริงๆนี่หว่า
พวกเธอใจเย็นๆก่อนนะ
จะเย็นได้ยังไง มันกะจะหลอกให้พวกฉันจ่ายนะสิ
ฉันลืมจริงๆ ยังไงพวกเธอช่วยฉันก่อนนะ
ฉันไม่อยู่ช่วยแกล้างจานหรอกนะ ไม่รู้ต้องล้างกี่วัน ถึงจะชดใช้ค่าอาหารพวกนี้ได้
ไหนๆพวกเราก็ร่วมโต๊ะกันแล้ว ช่วยๆกันหารจะเป็นอะไรไป
เรื่องอะไรพวกฉันต้องช่วย มีปัญญาออกหน้าเอง ก็ต้องมีปัญญาจ่ายเองสิ
ถ้าคนไหนเลี้ยงข้าว ฉันจะตอบแทนพันเท่าเลย
แกบ้าหรือเปล่า เงินแค่นี้ยังไม่มีปัญญาจ่ายเลย แล้วจะมาตอบแทนพันเท่าได้ยังไง
แล้วที่หลังถ้ามีแค่เศษเงิน ก็ไม่ต้องมาสารแหน่หน้าใหญ่อีกจำไว้
กลับมาเถอะเนื้อทอง
เชิญพวกแกล้างจานกันจนมือเปื่อยไปเลยนะ บาย
ไม่เป็นไรนะลูกหมู เดี๋ยวค่าอาหารพวกนี้ฉันจ่ายเอง
แต่เธอไม่ค่อยมีเงินไม่ใช่เหรอวะ
ไม่เป็นไร เงินทองมันเป็นของนอกกาย เดี๋ยวฉันหาใหม่ได้
ขอบคุณมากนะวา
อืม เก็บเงินด้วยค่ะ
ฉันรู้แล้วนะพวกเราเก่งจะตาย ยังไงก็ปิดดีลได้อยู่แล้ว แกไม่ต้องเป็นห่วงหรอก
อืมอืมก็ได้ นั่นมันเยวานี่
จริงด้วย ตาย คิดว่าใคร เป็นไงจ๊ะ วันนั้นล้างจานหนุกปะ
เนื้อทอง หยก
มาสมัครเป็นแม่บ้าน หรือว่ารปภล่ะ
ฉันมาขายงานน่ะ แล้วพวกเธอล่ะ มาทำอะไร
ขายงาน ไม่ใช่ว่าบริษัทเธอเจ๊งไปแล้วเหรอ
โยกอย่าไปจี้ใจดำนางสิ
ยังหรอก ถ้าดีลนี้ผ่าน เดี๋ยวบริษัทฉันก็ฟื้นตัวได้
แกจะเอาอะไรมาสู้พวกฉันได้ พวกฉันมันมืออาชีพ ไม่ใช่มือสมัครเล่น
ใช่ บริษัทกระจอกกระจอกของแกน่ะ เจ๊งไปซะได้ก็ดีแล้ว
มาครบกันแล้วนะครับ
ใช่แล้วค่ะคุณนุ๊ก
พวกเรานี่มาก่อนอีกบริษัทด้วยค่ะ พวกเราพร้อมแล้วให้ไปเสนองานเลยไหมคะ
ใช่ค่ะคุณนุ๊ก
เออ ไม่น่าจะต้องแล้วล่ะครับ
เอ่อ อะไรนะคะ
ผมหมายถึงพวกคุณไม่ต้องไปเสนองานแล้วล่ะครับเพราะว่าท่านประธานเขาตัดสินใจไปแล้ว
นี่มันเรื่องอะไรกันคะพวกเรายังไม่ได้เสนองานกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะจะมาตัดสินกันได้ยังไง
ท่านประธานบอกว่าตัดสินจากคำสัญญาที่ให้ไว้ครับ คุณวาครับ
คะ
ดีลวันนี้ บริษัทของคุณวาได้ไปนะครับ
อะไรนะคะ
คำสัญญาคำสัญญาอะไรกันคะหน้าก็ไม่เคยเจอ
นั่นสิมาให้คำสัญญากันตอนไหนไม่ทราบ
ก็วันนั้นไงล่ะ ที่ฉันบอกว่าจะตอบแทนพันเท่า พวกเธอจำไม่ได้เหรอ เนี่ย บริษัทเพื่อนฉันสองคนยอดขายไม่มีกำไรเลย ฉันอยากจะช่วย คุณนุกช่วยฉันคิดหน่อยสิว่าจะทำยังไงดี
แต่ถ้าเราช่วยทั้งสองบริษัทบริษัทเราก็จะไม่ไหวนะครับ ถ้าคุณลูกหมูจะช่วยคุณลูกหมูต้องเลือกสักบริษัทครับ
จะให้เรื่องยังไงล่ะ ก็เพื่อนๆกันทั้งนั้น
อืม
อ๋อ ฉันนึกออกแล้ว ฉันรู้แล้วว่าต้องใช้วิธีไหน
วิธีไหนล่ะครับ
คุณนุกช่วยร่างสัญญาให้ฉันด้วยนะคะ ฉันจะให้วาเซ็น
ได้เลยครับ
ลูกหมูฉันขอโทษนะที่วันนั้นฉันไม่ได้ช่วยแก
ใช่ฉันก็เหมือนกัน
แกช่วยพวกเราเหมือนกับที่ช่วยเยาวาทีเถอะนะ
ใช่ใช่แกอย่าลำเอียงกับเพื่อนเลย
ฉันจะบอกอะไรให้นะ คำว่าเพื่อนมันไม่ได้วัดกันที่ฐานะหรือจำนวนหรอก แต่มันวัดกันที่ใครอยู่ข้างเราในวันที่เราลำบากต่างหาก แล้วเพื่อนแท้เพียงคนเดียวของฉันก็คือ วา
ขอบคุณนะลูกหมู ขอบคุณมากจริงๆ
ไป เราไปคุยเรื่องสัญญากันดีกว่า คุณนุกคะ ฝากส่งแขกด้วยนะคะ
ได้เลยครับคุณลูกหมู
ลูกหมูแกฟังพวกเราก่อนสิ
แล้วงานพวกเราจะทำยังไงอะลูกหมู
ว้า
วาแกกลับมาช่วยเราก่อน เฮ้ย โยกแล้วแบบนี้นี่พวกเราใครจะรับผิดชอบล่ะ
ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ งานนี้ตัวใครตัวมันก็แล้วกันฉันไม่ยุ่งกับแกแล้ว
อ้าวยายหยกแกรอฉันด้วยสิ อย่าทำกับฉันแบบนี้ โอ๊ยแล้วฉันจะไปหางานมาจากที่ไหนเนี่ย โอ๊ยยอม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้ง